ครับ มาดูเด็กไทยเล่น winter นะครับ ผมแม่งโคตรจ้าเลยว่ะ จ้าไม่เบากันนะเนี่ย หมุน หมุนไม่ทัน
ช้าไปแล้วดิ
ช้าไปครับ แวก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  นี่แหละเหตุผลที่ผมจับบาทอนเนี่ย
โอ้เป็นคนบ่ล่ะ เป็นเสียงแรกว่าเพลงนี้
เดี๋ยวจะแนะนำให้เล่นปั๊มเมียมาดิอุสนะครับ เพลงซุปเปอร์ทวิตครับ อ้าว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  แหวก เซครับเซครับ คนเล่นเซแล้วครับ What is the grade
ไม่เย็บก็พอแล้ว